เนี่ย อุ้ย แม่นก็เนี่ยแม่นนะเนาะ
แม่นกะนะ ไปทางหน้าบ่เวียดนักรักหน้า
เดี๋ยว
เอ๊ะ มาถ่ายก่อนไหม
นี่หอยไข่นี่เด็ดแล้ว โอ้โหกอบลม โอ้ย เก็บผักพี่น้องเก็บผัก สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองป่าชาวทุกคนนะคะสำบายดีกันบ่จ้านะคะ วันนี้นะคะพบยายเตื่อยอีกแล้วนะวันนี้ยายเตื่อยไม่ได้มา ทำเกี่ยวกับความรู้อะไรนะวันนี้พาลงท่งลงท่าเข้าห้วยเข้าหุง หาเก็บผักนะคะ นะ เก็บผักพี่น้อง ผักกินได้และเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ งามบ่พี่น้อง งามบ่ งามไหมจ๊ะ เอาไปแกงไข่นะคะแกงใส่ไข่ แกงเลียงนะ แซ่บเด้อพี่น้อง งามพี่น้อง สวยสวย แกงได้หมดเลยบ่พี่นะ ผักขี้กวางนี่ ผักเสียดอาจจะได้อีกอะ ผักเสียดก็จะอีกอะ งามพี่น้องเอ้ย ก็มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ สวยๆโอ้กึนแห้งอะดิ ก็สิบ่แม่นผักขี้ขม ผักขี้ขมบ้านเฮาบ่พี่น้อง เราไปแกงเนาะแกงข้าเดียวพี่น้องวิธีแกงนะคะบ่ให้ มันขมแห้งเนาะ เอาน้ำเดือดแล้วก็เอาลงเลยแล้วก็เอาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ กินได้หมดเลยเด้อพี่น้อง เก็บไปหลายๆเลยมื้อนั้นจนบ่พอกันกินพี่น้องเอ้ย ลู่ใส่ลู่ใส่ พี่กุนกินนักกว่าเปื่อน
ต้องหีประโมท
หืม
หนีไปประโมทนี่
<coughs>
เรื่องทำ
กินเยอะมากันสองคนนะคะกับพี่กุลนะคะ พี่กุลนะคะพี่กุลคนในพื้นที่นะคะ ที่แกอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านปังโมโอนะคะ พากันมาเก็บผักนะคะ วันนั้นเห็นเขาเอาไปทำกินแล้วอร่อย แซ่บพี่น้องเลยเอาไปกินมานะ ก็เลยติดใจให้พี่เพิ่นพามาเก็บเนาะ งามๆเลยพี่น้อง ผู้ใดเคยกินบ่จ้าเม่นมาเด้อพี่น้อง มิติใหม่ของการเก็บผักพี่น้อง อยากได้เอาเสียมสอมันก็นะต้นนี่ มันเป็นจังไดคือยาก อย่าจื้อ ปะเพื่อกันก็ได้
เมียนพูดเนาะมันนิ้วเดียวแต่ นิ้วเดียวแต่
<laughs> สู้บ้านเฮากับอะไร เบิ่งพี่น้องอุ้ยงามๆมีแต่ต้นนี้ไงพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเด็ดเอาพี่น้อง มันหวานแล้วพี่น้อง ต้นใหญ่เนาะ มันอยู่ในห้วยนะมันงามเกิน คนบ้านนี้สงสัยกินประจัง ปัด ปัดปัดปัดพี่น้องมันดอกเหงาใหญ่ๆเลย โธ่ อันนี้มันเกิดทั่วไปเนาะพี่น้อง
อันนั้นแปลก มันจะเที่ยงนี่ มันหนักเด็ก นี่ ก็จะ ก็สั่งแม่ก็เหนียวเก็บปั๊บปั๊บปั๊บ เคยเรียน มันจะหนักเลย
โอ้ งามขนาด งามขนาดพี่น้องเลยมั้งเนี่ยเอาไปแกงใส่ไข่พี่น้องจ้ะ เป็นสมุนไพรน้ำเด้อพี่น้อง ไม่ต้องไปถึงที่ไหนนะคะที่เมืองไทยเราก็มีผักกินเยอะแยะ ผักปลอดสารพิษด้วยผักป่านะ อันนี้มันเป็นผักป่านะคะเกิดเองตามธรรมชาตินะคะพี่น้อง กิน ปวดโพ งามคักพี่น้องเดี๋ยวไปใส่เด็ดเอาแต่หมองอ่อนๆมันเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะคัก เก็บทั้งเครือทั้งอันนี้เลยแหละพี่น้องอย่าจื้อ ถือก็ยายเตยเก็บ ยายเตยเก็บไม่ช่างเด้อ แต่ว่าถอนทั้งข้างทั้งโลดทั้งรากทั้ง ถอนหมด
ตอนนี้ละส่วนพรได้เข้าไป
กลับมาแล้วเองกำเดียว ใจกล้าหมูนี่
ไอ้
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะพามาเก็บผัก เจ้าเดิมที่เราไปหาเขียดกัน
สองคนไม่เขียดสองตัว
เขาเก็บทีละกิ่งเราดึงเอาทั้งรากเลย ไปใช้บ้าน พี่กุลบอกว่าเราเอาไปใช้ที่บ้าน เก็บไปทั้งหากทั้งโคนเลย แต่พูดถึงรากมันก็กินได้เนาะอ่อนๆเนาะ กินได้ทั้งโคนทั้งต้น กระตันเนาะพี่น้อง เดี๋ยว เก็บผักแล้วเบิ่งกบเบิ่งเขียดต่อพี่น้องเห็นห้อยมันเนาะดังแอบ โอ้ย ไปใช่เลย เขียดน้อยพี่น้องเลยโอ้ย ตัวมันใหญ่ มีแต่เขียดตัวน้อยๆฮะเอ้ย โอ้ยเก็บอ่อนๆก่อนนี่มันอ่อนๆก็มีเนี่ย เลอะเลยเอ้ยอ่อนๆมันนะ เดี๋ยวเก็บผักกันด้วยพี่น้องแป๊บนึง เก็บผักอ่อนๆก่อนแป๊บนึง เยอะเลยเนี่ยอ่อนๆเนี่ย ก็อ่อนๆเนี่ย มาเลี้ยงพาไปติ๊กๆเนาะ มาเลี้ยงพาไปติ๊กๆพอนว่าจะได้ก็ พี่ทั้งพี่อ่อนๆนะ ผมงามๆเท่าหน่อย แต่ว่าล้ำกิน
เนี่ยเอาผักกาดใส่หน่อยเนาะ ผักกาดลงก่อนเอาผักนี่ก่อนลง
บ่เหลือแม้แต่น้ำเลยเฮ้ย เดี๋ยวคืนอ่ะ
เหลือยัง เดียว เป็นช้อนมากินที่เป่า
โหดโผกินกัน กินอย่างโหดอ่ะ ไอ้เด็ด คุณแน่เด็ดเนี่ยอยู่พุ่นแม่เอ้ยเก็บแต่ละต้น ต้นน้อย นั่นก็ล้ำ เพิ่นเก็บแบบขี้ข้านล่างคือเด็ดเอานะคะ ไปเตยถอนเลย ฮะ
ต้นน้อยๆเขาบอกว่า ยึดต้นใหญ่
ต้นนี้ไงมันแก่นะคะ
ใส่มันงาม
ผักจะอีมันก็น่ากินล่ะ งามเลยพี่น้องเอ้ย เงียบพิมพ์เลยเนาะเก็บผักก็ติเนาะ เงียบพิมพ์เลยเก็บผักเก็บเตยนี่ คันได้เก็บผักแล้วก็วูบวาบวูบวาบไล่ตาเนี่ยเด้อพี่น้อง โอ้โหหาเบิ้งก็ได้ ก็เรียกผักขี้ขมนะจ๊ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ ปูดไม่ใช่นะคืนได้พูดแล้วพี่น้อง นี่ก็ปี้ข้างบนอ่ะ หมูมีกะ นี่ดูเนี่ยก็อย่างเงี้ย อันนี้มันบ่มีประโยชน์เนี่ย
จะบอกเอามา
ก็หัว
มันเด็ด คุด
บ่มีประโยชน์
ยากไปยังอย่างกู เด็ดงาม
งามพี่น้อง ถอนก็ได้ดู ถอนเอาไปบ้านอ่ะ เอาไปใส่บ้านหรือว่ามันห่อนอ่ะ
เลือกเข้างาม โอ้บ่งามมาเอา
แต่ว่าหันเอากันโอ้
ว่ามันน้อยก็บ้านนี้
ปานนั่นยังเด็ดกันเลย
อืม โอ้ย
งามคักพี่น้องเอ้ยเอาไปไหนบ่ วาดบ่ไหวพุ่นน่ะ ความงาม
น้อยลงฝา น้อยลงซ่า
ไหนอ่ะ
แห่ตอด แห่ตอดฝา
หนาม บ่บอกกันเลยว่ามีหนาม น้ำปักมือเลยพี่น้อง งาม มันงามจนน้ำปักมือแล้ว นักนัก กำก้อนอะ เอาสองคำก้อนนี่ก่อน พี่น้องเลย งามจนไปว่าอยากไปเลยพี่น้อง พี่กุนชวนกลับแล้วพี่น้อง ไปไปไปมันว่า งามเนาะไปยังอยากกลับอยู่ ชวนไปใส่คนเอา ผักอยู่แหมคนน่ะข้างในคนน่ะ ไปเฮ้ยกุนไส้ อันนี้แก่แล้วสงสัยเนาะ เอายัง ฮะ ยังอยู่ไหน เก็บล้อนะฮะ หืม โอ้โหล่มล่ม ต้ม ใส่กระดูกหมูเนี่ยชิงกันฮ่า บ่เหลือน้องว่ะชิงกันเนี่ย ฮ้อน โอ้นี่กำลังงอกนี่เอ้ยนี่งามๆเนี่ยน้อยๆเนี่ย อ่อนๆเนี่ย แต่เป็นน้องมาเก็บอ่อนๆนี่นะ แต่มันได้อะเนาะ ยังบ่อู้ล่ะ ฮะ โอ้ คนกำลังเก็บมันอยู่
ไปกินนะ
ไปไป กลับแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเขียวแล้ว
บนเด้อ โทรศัพท์มาเด้อ ที่บน
อย่างขี่นี่ขี่บ่กลัวไอ้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ยางเมื่อแล้ววะท่าน
กลับบ้านแล้ว